พิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร โครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่เก้า ออนไลน์ การสร้างบารมีตามรอยมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร ร่วมสืบสานเส้นทางแห่งปณิธานของท่าน ดำเนินมาถึงช่วงเวลาสำคัญที่พุทธบุตรธรรมยาตรา และผู้มีบุญทั่วโลกที่ออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม จะได้ส่งใจเสมือนได้อยู่ณผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ สถานที่เกิดด้วยกายธรรม วัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ร่วมประกอบพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร พระผู้ปราบมาร จัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร่วมรำลึกถึงเมตตาธรรมอันยิ่งใหญ่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ทุ่มชีวิตเป็นเดิมพัน ค้นคว้าจนค้นพบคำว่าธรรมกาย ให้หวนคืนสู่โลกนี้อีกครั้งณศูนย์กลางพิธี เบื้องหน้ามหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร วัดพระธรรมกาย เปี่ยมไปด้วยกระแสแห่งความบริสุทธิ์ผ่องใส เมื่อพุทธบุตรธรรมยาตรา และผู้มีบุญทั่วโลก ได้เชื่อมจรดดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกัน ดำเนินใจสู่เส้นทางสายกลาง เดินตามคำสอนของพระผู้ปราบมาร ด้วยคำภาวนาสัมมาอรหัง พร้อมใจปฏิบัติบูชาแด่ครูผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ เมื่อความบริสุทธิ์ผ่องใส ทับทวีกลางดวงใจ ท่านประธานสงฆ์ พระครูธรรมธรอารักษ์ ญาณารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เมตตานำคณะพระธรรมยาตราและผู้มีบุญทั้งภายในและต่างประเทศที่ออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม ประกอบพิธีกล่าวคำถวายดวงประทีปด้วยจิตที่เลื่อมใส ก่อนจะได้เมตตาจุดโคมเอกเป็นปฐมฤกษ์ ตามด้วยผู้แทนคณะสงฆ์และคณะพระธรรมยาตรา ได้พร้อมใจจุดประทีปส่งต่อความเรืองรองสว่างไสว ไปสู่ดวงใจพุทธบริษัทและผู้มีบุญที่ออนไลน์อยู่ทั่วทุกมุมโลก ในค่ำคืนที่พร่างพราวด้วยแสงจากเปลวประทีป ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาถ่ายทอดเรื่องราวในช่วงชีวิตที่สำคัญยิ่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งการสละชีวิตเป็นเดิมพันถึงสองครั้งของท่านในคราวนั้น นำไปสู่การบรรลุธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่งสูญหายไปหลังจากพุทธปรินิพพานได้ห้าร้อยปี นับเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่เป็นคุณต่อพระพุทธศาสนา และมีคุณูปการต่อชาวโลกเป็นอย่างยิ่ง การได้ร่วมอนุโมทนาในกิจวัตรพระธรรมยาตรา ในโครงการธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่เก้า ออนไลน์ คือภาพงดงามที่ยืนยันถึงพลังแห่งศรัทธาที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์ เป็นการรวมใจกันครั้งสำคัญเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สืบสานวิชาธรรมกายให้คงอยู่คู่โลก และยังได้รวมใจร่วมแผ่กระแสแห่งความรักความเมตตาไปสู่ใจชาวโลก ให้ทุกโศกโรคภัยมาลายสิ้นด้วยแสงแห่งพุทธธรรม และบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร